สวัสดีครับ กิตติครับผม เพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ สวัสดีกันในวันที่ 22 เมษายน 2025 ครับ คือเก่าคือเดิม แนวทางขนมน้อยครับ 22 เมษายน 2025 ครับ เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ฮานอยครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ครับพี่น้อง ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันครับผม สิเข้าไปกดถูกใจให้ทุกคอมเมนต์เลยครับ เป็นอย่างต่ำ <laughs> ถ้าว่างก็สิตอบทุกคอมเมนต์ครับผมนะ สุดท้ายถ้าว่าเป็นการรบกวนฝากกดแชร์นำด้วยครับ เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ฮานอยครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เลขวินห้าตัวมื้อนี้ 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 สองตัวเด่นครับ 6 กับ 0 6 กับ 0 วิ่งรูด 0 ครับ วิ่งรูด 0 สองตัวเน้นๆ 06 07 แล้วก็ 67 06 07 67 สามตัวเน้นๆ 760 706 806 906 706 806 906 906 มาแล้วเด้ หมู่บ้านน้อยน้อยปกติ <laughs> เนาะ หมู่บ้านออก 906 อีหลี บนความบังเอิญครับ อันนี้ผมบอกไปตามสูตรเนาะ ไม่มีตั้งฮานอยหรอกพี่น้อง วิ่งรูด 0 ครับ เชื่อมั่นในแนวทางเอาไปใช้งานเฉพาะ 2 ตัวกับ 3 ตัวเน้นๆครับพี่น้อง ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้กะเลขวินห้าตัวนะครับ เอาไปวินเป็นเลขชุด 2 ตัวให้มันครบนะครับ หรือเลขเด่น 2 ตัวครับ มื้อนี้ 6 กับ 0 เนาะ ก็เอาไปวินกับเลขวินห้าตัวให้เป็นเลขชุด 2 ตัวเนาะนะ หรือตัวรูดครับผม มื้อนี้รูด 0 เนาะ ถ้าสิรูดเป็นเลขชุด 2 ตัวก็วางทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แต่ว่าตัวรูดมันสิบ่มีตัวเน้นๆครบนะครับ มันสิมีแต่ 06 07 มันสิบ่มี 67 ให้บวก 67 เข้าไป เพื่อไว้กันไว้นะครับ ส่วนแนวทางเลข 3 ตัวก็เลขวินห้าตัวเนาะ 6 7 8 9 0 มันวินเป็นเลขชุด 3 ตัวได้ 10 ชุดครับ ในกรณีวินแบบบ่เบิ้ลบ่ตองบ่หามเนาะ ถ้าผู้ใดมักเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามก็สามารถต่อยอดเพิ่มเติมได้ครับ สรุปผลงานหมู่บ้านสักนิดนึงนะครับ หมู่บ้านวันที่ 21 เนาะ ผมวาง 2 3 4 5 6 วิ่งรูด 6 ครับหมู่บ้านนี้ 6ผมก็มา3น้อยเด้36ล่างกาชาดอันนี้ก็ อยู่ในเลขวินพร้อม อยู่ในเลขเด่นพร้อมนะครับแต่ว่าเสียดายบ่มาเนียนๆเนาะ069 06ปกติ นี่ <laughs> มือนี้พร้อมนี่906แล้วก็ VIP ครับ566อันนี้แตก3ตัวเลยดิ <laughs> นะครับแตก3ตัวเลยดินี่จากเลขวินหาตัวมาว่านะ2 3 4 5ครับแต่ว่าผมบ่วินเลขเบิ้ลเลขตอกเลขหามเนาะสำหรับเลขชุด3ตัว แต่ว่าเลข2ตัวนี่เขาเลขอยู่นะครับเขาเลขเด่นเขาเลขรูดนะครับ โอ้สบายเลยเลย ถ้าผู้ใดเรียน ถ้าผู้ใดฉลาด ถ้าผมใส่คำผิดก็ต้องขอโทษนะครับถ้าผู้ใดฉลาดเล่นเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าผมใส่คำบ่ถูกต้องบ่ถึกใจถ้าผู้ที่ฉลาดเล่นนะครับถ้าใครฉลาดเล่นนะครับ วางเลขนะครับ แน่นอนแหละครับเลขเด่นผมเลขรูดผม บ่ได้แม่น 100% แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การถูกรางวัล เกิน 60-70% ทุกมือครับผม นะเพราะฉะนั้น บ่ว่าสิเป็นเลขเด่นเนาะ มื้อนี้6กับ0เนาะก็ 6 6 6 7 6 8 6 9 6 0เรียนแค่นี้ครับแล้วก็0 6 0 7 0 8 0 9 0 0หรือเสลียนเฉพาะเลข0ก็เลขวินหาตัวก็พอ0 6 0 7 0 8 0 9 0 0นะครับ แล้วก็เสริมด้วยตัวเด่นๆตัวเน้นๆเข้าไปนะครับ แค่นั้นแหละ เอา มันสุภูสุขคนครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆเมื่อวานนะครับบ่ได้ว่างแนวทางเล่านะครับแต่ว่าถ้าว่างก็จะได้เฉพาะเลขรูดนะครับผม ตัวเน้นๆบ่เขาถ้าผมว่างผมก็จะว่าง5 6 7 8 9ก็สิเด่น5กับ9วิ่งรูด9นะครับเมื่อวานมันออกยิงก่อน2499 <laughs> อาจารย์หน่อยได้เลขรูดอยู่เมื่อวานแต่ว่า บ่ได้ว่างครับ ส่วนมากพี่น้องก็สิตามตัวเน้นๆเนาะ คนตามเลขรูดก็มีอยู่แต่ว่าเห็นบ่ละ ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า คนคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้อยู่ตามกิตติต้องตามเลขรูด <laughs> นะครับก็สิเข้าอยู่นั่นแหละถ้าบ่ได้ตามเลขรูดแต่ว่าเมื่อวานผมบ่ได้ว่างครับถ้าว่างก็ตามนั่นแหละ5 6 7 8 9นั่นแหละสำหรับหวยลาวเมื่อวานครับผม เอาเจอกันในคลิป ผมบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปครับผมซึ่งตอนนี้ผม ค่อนข้างบ่ว่างนะครับ เดี๋ยวจังใดก็สิ ลงคลิปทุกมื้อแหละ ลงแนวทางมันครบครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมันหมานสมุสุขคนครับ